สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำใบปัดน้ำฝนของ ISUZU TFR DARGONEYE ค่ะ ใบปัดน้ำฝนของ ISUZU TFR DARGONEYE นะคะ จะมีขนาดความยาวทั้งสองอันคือ 18 นิ้วค่ะ วัดจากหัวไปหัวเลยนะคะ จะเป็นแบบเกี่ยวค่ะ ซึ่งทางร้านนะคะจะขายคู่ละ 120 บาท ซึ่งจะได้โครงเหล็กพร้อมยางปัดน้ำฝนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ทางร้านก็จะให้ดูงานนะคะ เป็นแบบเดิมติดรถแข็งแรงทนทาน สามารถใช้ปัดน้ำฝนได้เหมือนรีวิวข้างต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะคะของใบปัดน้ำฝนค่ะ ซึ่งอันนี้สามารถใช้ได้ 1 คันเลยนะคะ 1 คันจะใช้ 2 อัน 18 นิ้วแบบนี้ 2 อันเลยค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นยางค่ะลูกค้า อันนี้คือภาพโดยรวมของใบปัดน้ำฝนนะคะ ในชุดก็จะมีที่เกี่ยวให้ค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวกิฟล้อพร้อมใส่แทนอันเดิมได้เลยนะคะ จะแยกจากใบปัดน้ำฝนค่ะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะตัวแบบนี้เลย แล้วเราก็จะนำไปใส่ตรงกลางเพื่อนำไปเกี่ยวของอันเดิมที่อยู่ติดรถค่ะ เมื่อเราถอดอันเดิมออกมา เราจะสามารถเกี่ยวแทนอันเดิมได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแนบคลิปวิธีการใส่ตัวกิฟล็อกอันนี้พร้อมใส่กับทางตัวของรถเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ใส่เข้าไปก็เราก็ดูเนี่ยช่วงจังหวะนี้เนี่ยให้มันเข้าอย่างเนี้ยเห็นไหมเนี่ยร่อง จะเข้าเนี่ยตรงร่องพอดีแล้วก็เราก็ดันเข้าไปเลย เนี่ยเราก็ดันเข้าไปเนี่ยมันปุ๊บมันก็ล็อกแล้วเนี่ยมันก็ได้แค่นี้เนี่ย คือแค่นี้คือจบนี่ก็